A tornado flew.
เดี๋ยวเราเรามาดูต่อไปว่าแบบว่าลุคจะยิ่ง
ครับ มันได้ทางไหนอีก
แซ่บซวงเผ็ดร้อนอีกขึ้นได้ขนาดไหนค่ะโอเค
ก็ดีนะลุคนี้สามารถทำให้โยเกิร์ตชอบกางเกงแบบนี้ได้
ข้างหลังก็สวย
Much like Arizona, my eyes don't shed tears. A tornado flew around my room before you came. Excuse the mess.
ลุคนี้ดูเป็นลุคที่แบบสะอาดตาเนาะ
คุณชายเลยครับเล่นเรือใบได้
คุณชาย แต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดูเป็นคุณชายที่ดูเป็นแบบลูกแง่คุณหนูเพราะว่าแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตเพราะตัวแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตยีนดูแบบเซอร์มาก
ดูเป็นคนแบบแอบขบถเล็กๆแอบแบบมีความแบบขบถหน่อยๆลูกนี้พี่ลองแบบมองว่ายังไงเอ่ย
อันนี้ผมพยายามเลือก item ที่ ผู้ชายหรือยุคนี้ผู้ชายผู้หญิงก็ได้ที่ควรจะมีไว้เมื่อกี้มันตัวเป็นตัวกางเกงใช่ป่ะกางเกงที่ ปะและ
อ่าฮะ
ขาดอาจจะเลยเลยช่วงของการขาดไปแล้ว
อ่าฮะ
ขาดเสร็จแล้วมาปะอย่างเมื่อกี้ของของผู้ชายปะซ้อนข้างในของผู้หญิงปะข้างนอกนั้น item กางเกงจบแล้วทีนี้มันคือ
อ่าฮะ
item ของแจ็คเก็ต โชว์แจ็คเก็ตว่าแจ็คเก็ตอย่างนี้คุณจะใส่ total look ก็ได้แต่ตอนนี้ผมอยากจะเบรกด้วยกางเกงทรงสแล็กที่สีเบจเพื่อให้ดู
สะอาดสะอ้านมาก
สะอาดดูคุณคุณหนูขึ้นอ่ะดูคุณชายขึ้น
ๆฮะ
นะครับใส่กับรองเท้า sneaker สีเข้ากัน
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เสื้อทีเชิ้ตลาย
คือ
เลียนแบบลายเดนิมข้างในถ้าให้ดูร่วมสมัยให้ดู
อ่าฮะ
pop pop ขึ้นว่างั้นเถอะ
จากเกรฮาวข้างในที่ที่เราคุยกันว่าเป็นคอลเลกชันจากรีสอร์ท
จากเกรฮาวอ่าครับ ครับรีสอร์ทของเกรฮาวนะครับแล้วก็เติมผ้าพันคอเติม
ใช่ คือ
prop อะไรบางอย่างให้
อ่าฮะ นิดนึงให้มันดูแบบมี attitude เสริม attitude เบาๆลงไป
คนนี้เดินกับคนเมื่อกี้ครับ
อ่ะถูก คนเมื่อกี้ดูปกป้องคนนี้ได้ด้วยอืม
ดูมาด้วยกัน ครับครับดูนะครับก็ดูเป็นคุณหนูจะเที่ยวเรือยอชต์ด้วยกันนะครับเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ อันนี้อย่างที่พี่ลองบอกอันนี้คือคอลเลกชันรีสอร์ทของ Greyhound สองพันสิบห้า
อันนี้เป็นอ่า ที่ที่เอาลายเอา character ของของของลายเดนิมมามามาสร้าง
อ่ะฮะ มามาขยาย
มาขยายมาทำให้เป็นกราฟิก
ฮะ ซึ่งอันเนี้ยสำหรับบางคนที่บางบางมันจะมีมาพี่ลองคนที่แบบเป็นคุณหนูคุณหนูที่แบบฉันไม่อยากใส่ชอบยีนแต่ฉันไม่อยากใส่
ชอบยีนเหมือนกันเออ สากเนื้อกลัว
เออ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 
มีมีครับมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
นี่คือทางเลือกนะคะสำหรับ
โยเกิร์ตครับผมขอแนะนำครับดูท่าทางจะบอกกับโยเกิร์ต
เออ เออ
ไม่คือหนูไม่ได้สากเนื้อไง
เออ อ่า
หนูไม่ได้สากเนื้อค่ะ
อ่า อันนี้สำหรับแบบว่าสาวๆที่มีความรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันแบบกระเทือนผิวฉันจังแต่
เออ
หนาไป
โอ๊ยเป็นแผลเลยนะ
แต่เพื่อนฉันใส่ยีนอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนฉันใส่ยีนฉันอยากใส่บ้าง
แล้ว
อยากแค่หลอกหลอกอยากอยากแค่แบบ
อะไรอย่างเงี้ย เออ
หรือไม่ก็อาจจะอยากจะป๊อปอยากจะมีความป๊อป
ไอ้ได้จูบยีน
อ่าฮะก็
หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็ก็เลี่ยงเลี่ยงมาทางนี้ก็ได้
ขอให้เลือก แนวทางอันนี้
ผมว่าก็ดูกราฟิกดีดูคุณหนูดี
Overflow like they did in the past. Ain't with me, they still tryna ask. Fuck you wanna know about me? Fuck a nigga, bitch, up for forty O Z. Shit, I keep it low key. Many people saying that they know it, like there's plenty of the shit I ain't see. Catch me overseas in a fucking white tee. Bitches said
ว้าว
อ้าว
คราวนี้มาเป็นแพ็คคู่นะคะ
อ่ามาเป็นคู่ไปด้วยกันได้
อ่า อ่า
stress keeps building. Blood stops flowing. Brain got me open. Gone off a potion.
อันนี้ของพี่รองยังไง
อันเนี้ยอยากจะให้รู้สึกว่ายีน total look ยีนนะเชิ้ตยีนคือ item ที่จำเป็นจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือเมื่อกี้กางเกงไปแล้วใช่ไหม
ฮะ
เสื้อไปแล้ว
ครับแล้วก็มาแจ็คเก็ต อันนี้ก็คือแบบเชิ้ตอะที่จำเป็นจะต้องมีเชิ้ตยีน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ของผู้หญิงก็เรียกมาเป็นผ้าบางหน่อยซึ่งจริงๆแล้วมันคือแชมเบ้
อ่าฮะ
นะครับแต่ก็จัดอยู่ในหมวดยีนได้แล้วก็ตบด้วย hood parka hood นะครับซึ่งใส่เป็นเดรสได้ซึ่งยุคนี้ก็
อ่าฮะ อืมฮึ
ผู้หญิงก็ใส่แจ็คเก็ตเป็นเดรสไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
นะครับก็คิดว่ามาคู่นะผู้ชายก็เพิ่ม คือเป็นเชิ้ตยีนก็จริงแต่ว่าเราไม่ใส่ติดเป็นเชิ้ตเราก็อาจจะใส่เป็นเหมือนกึ่งแจ็คเก็ตมีอยู่ยุคนึงที่
อ่าฮะ
ชอบเอาเสื้อเชิ้ตใส่ทีเชิ้ตข้างในแล้วก็ใส่เชิ้ตทับกลายเป็นเหมือนแจ็คเก็ตลำลอง
ด้วยเชิ้ตทับ
อื
แทนแทนแทน
ม
blazer ไปแต่ว่าเป็นเชิ้ตปล่อยชายแบบนี้ก็มีอยู่ยุคหนึ่งเหมือนกันซึ่งผมว่ามันก็
อ่าฮะ
ย้อนกลับมาแหละ
ฮะ
The West Coast, they got a saying. If you're not drinking, then you're not playing.
เก่งตัวนี้ชอบมาก
สวยปะคือขาดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเลยแล้วยุคนี้มันต้องปะ
มาก
ก็เอาที่ขาดนั่นแหละค่ะมาปะ
อ่า อ่า
อ่าก็เอาที่ขาดที่ขาดเป็นลุ่ยซะเยอะนะเริ่มเอามาปะได้แล้ว
อ่าฮะอ่า
นะครับเพราะมันเท่การที่หยิบยีนที่น้ำหนักสีไม่เหมือนกันแล้วมาปะ
อ่า
จะเป็นผ้าต่างก็ได้หรือว่าจะเป็น
อารมณ์นี้ก็ได้
ยีนที่เป็นน้ำหนักต่างกันก็ได้
ฮะ
ครับมันก็ดูกราฟิกทำให้ยีนดูกราฟิกขึ้น
ตัดสินใจได้ยังคนไหนเธอเบอร์อะไร
ได้แล้ว
เลือกไหนครับ
เบอร์นี้
อ๋อเลือกเบอร์นี้
อ่า
เลือกเบอร์นี้ชอบยีนที่เป็นแบบ
เหตุผลเพราะอะไรครับ
total look เนี้ย
อ่า
Total Look อ๋อ ดูเป็นอเมริกันนะอันนี้นะผมดูเพราะอเมริกันจะใส่
อ่าฮะ สาวหลิน
ยีน
ก็น่าจะเป็นลุคนี้แหละดูเบา
อืมฉันชอบลุคหนึ่ง อ่า
ลุคหนึ่งอ๋อชอบฝรั่งเศ
ถ่ายฝรั่งเศส
อ่าถูกถูกค่ะพี่รอง
ส อ่ามันดูมีมนต์ขลังหน่อยอ่า
อ่ะถูกพี่รองใช่เลยสำหรับพี่รองก็ไม่ต้องถามพี่รองชอบสามลุคผู้หญิง
ผมชอบสามลุคนะ
เพราะว่าแมทเอง
ชอบสามลุคอยู่แล้ว
ชอบสามลุคนะ
เลยค่ะชอบ
ใช่
เออ
วันนี้ขอบคุณพี่รองมากที่แบบให้
ได้ครับ
ขอบคุณมากที่ไม่ทิ้งบอมนะ
เกียรติอีกครั้งพี่
ครับไม่ไม่ไม่บ
คะ
ที่ไม่ทิ้งบอมรอบหน้าเชิญมาอีกนะพี่นะ
อมครับ ได้ครับยินดีครับ
ไว้ มา
อย่าหนีกันนะคะ
ถ้าถ้ามีได้ครับ
เมาเรื่องอื่นอีก ได้เลยพี่รองขอบคุณฮะ
โอเคครับครับคุณ
West Coast, they love their movies, their golden garden, rock and roll groupies, and you got the music, you got the music in you.
อย่างแรกสวัสดี คุณแป้งก่อนเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายๆคนถ้าไปงานหรืออะไรก็จะรู้จักแป้งดี
ให้พี่แป้งแนะนำตัวเองก่อนไหม
True อืม
ได้ค่ะก็ชื่อแป้งนะคะ ตอนนี้ก็หลักๆเลยก็คือทำร้านของตัวเองนะคะ ชื่อ Fifth Season ที่สยามสแควร์วันนะคะ
แล้วตัวนี้ที่ใส่มาคืออะไรคะขอถามหน่อย ตัวนี้ที่ใส่มากางเกงยีนเออ
ตัว ตัวจีนสาเป็นของที่ร้านสิคะ
ขายของนิดนึง
อ่ะขายของนิดนึงขายของนิดนึงใช่
อันนี้คือพี่แป้งออกแบบเองหรือว่า
ใช่ อันนี้แป้งแป้ง
select มา
select มาค่ะเลือกมาอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบมีแอบมีลูกไม้มีเลสอะไรอย่างเงี้ย
select มา
อ่าฮะก็
คือที่ร้านจะชอบแบบ ลูกค้าชอบมากถ้ามีมีอะไรนิดนึงบนจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าฮะ คือของเจ๊แป้งจะเป็นเป็นของที่ select เป็นของที่
อ่ะสวยนะ
select มาจากหลายๆที่มารวม
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องถามที่มาที่ไปก่อนว่า
ที่นี่
ทำไมถึงเริ่มชอบกางเกงยีนหรือว่าเสื้อผ้าที่เป็นยีน
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นคนที่อย่างส่วนตัวแป้งไม่ต้องแบบว่าเข้าออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยส่วนมากเราก็จะมาร้านหรือว่าเราทำงานต่างๆคือต้องใช้ความคล่องตัวก็รู้สึกว่ากางเกงยีนเนี่ยเหมือนแบบง่ายอะ
สะดวกสุด
สะดวกง่ายหรือบางทีเราบางทีเราตอนเช้าเราต้องไปลุยอะต้องแบบต้องไปเลือกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะลุยลุยแล้วพอเราก็อาจจะเสื้อข้างบนก็ลุยแต่พอแบบตอนกลางตอนกลางคืนบางทีเราก็มีงานบ้างปาร์ตี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แจ็คเก็ต item อีกอันหนึ่งจบ ออกจากบ้านด้วยแบบสบายไม่ต้องแบบ คิด
อ่าฮะ
ชุดนี้อีกต้องหยิบอีกสามชิ้นออกจากบ้านมาเพื่อจะเป็นตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวก่อนของเธอเธอชอบยี่ห้ออะไร
เราอะส่วนมากเราจะชอบยีนผู้ชายก็จะเป็นวินเทจอะไรอย่างนี้อย่างอย่างพี่แป้งก็จะเป็นอีกมุมมองนึงคือเป็นแบรนด์ของยีนผู้หญิงจะเป็นแบบไม่ใช่รีวายไม่ใช่อะไรอย่างนี้ก็จะเป็น J Brand หรือว่า
อ่า อ่า
Acne หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าเป็นแบบผู้หญิงไป
เอออยากอยากพูดนิดนึงสำหรับ
ไปเราของผู้ชายไง
Acne คือตอนแรกเนี่ยอยากได้ Acne มากไปลองปรากฏว่าตัวเองอะใส่ไม่สวย
เอ๊ะอย่าโทษกางเกงสิ
จริงๆ <laughs> คือรู้สึกว่า
เอะอะโทษกางเกงเอะอะโทษฟ้าฝน
คืออยากแนะนำสำหรับคนที่แบบมีสะโพกแบบอย่างหลินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนโยว่าคนที่ใส่ Acne แล้วเป็นคนที่มีสะโพกเนี่ยใส่แล้วจะสวย
อ่าฮะ
อ่ะฮะ
เพราะว่า Acne รู้สึกไหมคะมันจะช่วยเก็บสะโพกเอออย่างโยสะโพกเล็กพอใส่แล้วแบบ
ใช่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 
ไม่สวย
แล้วอย่างในแบบยีนผู้หญิงเนี้ยต้องซักไหมอย่างผู้ชายเขาใส่ยีนกันเขาไม่ชอบซักกันไงอย่างของผู้หญิงนี่คือยังไงเอ่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็ซักบ่อยเดี๋ยวนี้เริ่มแบบเอ้ยไม่ต้องซักก็ได้นี่หว่า
บางทียีนแพงอย่าซักมากนะ
<laughs> ใช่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 
สีเปลี่ยนนะ
สีเปลี่ยนแล้วน้ำตาไหลนะ
เพราะแค่สีเปลี่ยนแค่เฉดเดียวอ่ะมันก็
เออใช่ใช่
เออมันก็มันก็
เปลี่ยนไปไม่สวยไง
เพราะเออเพราะตอนเราซื้อเราซื้อด้วยเฉดนี้ของของ
เรายิ่งใส่ยิ่งนิ่มใช่มันยิ่งนิ่มเลยใช่ค่ะ
อ่ะถูกถูก
และอย่างในเชิงแบรนด์แบรนด์เกงยีนของผู้หญิงเนี่ยอย่างพี่แป้งชอบใส่เป็นแบบทรง boyfriend หรือว่าทรงที่มันเป็นขาม้าขากระบอกอย่างนี้ชอบแบบไหนมากกว่า
ตอนตอนนี้ชอบจริงๆชอบหมดเลยนะขาม้าบางก็ชอบ
อ่าฮะ
ใส่แล้วแบบใช่แล้วก็แล้วก็ ไม่ค่อยใส่ skinny อะรู้สึกว่าแบบอึดอัดเหมือนที่บอกเราพอต้องต้องลุยลุยแล้วแบบบางทีมันร้อนอะแต่ถ้าเป็น boyfriend เนี่ยหนึ่งแบบ คนรอบตัวก็แบบเฮ้ยใส่แล้วแบบเหมือนเวลาบางเลือกพลิกพลิกมาของมาเข้าร้านเนี่ยค่ะ boyfriend นี่คือน่าจะขายดีที่สุดเพราะเหมือนว่า
ใส่ง่ายใช่ไหม
คนสะโพกใหญ่ก็สามารถใส่ได้คือบางคนบางทีเขาเห็นแบบเฮ้ยต้องใส่ skinny ต้องเป็นคนหุ่นดีเท่านั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเราใส่
อ่าฮะ
boyfriend เขาเห็นคือเขาก็เออมันไม่จำเป็นต้องแบบหุ่น perfect ต้องสูงต้องอะไรก็ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย
It's only up we go, up we go. Been a long time of this.
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของยีนของ
เอามาหมดก็ไม่ไหวนะ
อ่าถูกถูกถูก
อันนี้คือของส่วนตัวที่คือชอบมากๆ
ใช่ใช่
เรา
อย่างนี้ใช่
ใช่ค่ะ
ดูตัวแบบว่าซอฟๆไปก่อน
ไหมคะ
Feel it in the sunrise, even in the nighttime.
อ่ะอย่างตัวนี้ตัวนี้ก็
ก็จะอันนี้ทรงแบบมันแบบว่าไม่ไม่รัดมากเลยอะก็ใส่บ่อยเหมือนกันนะ
สวยนะชอบนะ
สีมันสีมัน
วันนี้ส่วนใหญ่ที่เอามาเป็นอย่างนี้หมดเลยนะขาดขาด
ใช่ใช่ใช่คือรู้สึกว่าแบบเป็นคน
อ่าอ่า
คลาสสิกไม่เป็น
อ่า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 
<laughs> มันต้องมีอะไร
อ่า
แป๊บนึงนะ
นิดนึงอ่ะเออ
Hard to adjust now, cause you ain't around.
เออตัวนี้เห็นบ่อยตัวนี้เห็นว่าเออแบบมันก็ง่ายๆนะแบบเอาหน้าลงหน้าขึ้นหน้าลงปลดลงปลดขึ้นขึ้นหน้าขึ้นหลังซ้ายเดียวอัน
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ ใส่
แล้วพวกยีนอย่างเงี้ยโทนสีมันเกี่ยวป่ะพี่ว่าแบบอันไหน
เดียว
จริงๆก็เกี่ยว
สวยไม่สวยยังไง
แต่ฉันชอบแจ็คเก็ตอันเนี้ย เนาะมันวางอะไรน่ารักดีอะ
ใช่ใส่ได้เรื่อย
น่ารัก
ดูเป็นแบบโอสคูลนะ
เนาะ เออดูเป็นโอสคูลหน่อยๆอย่างเงี้ย
ๆใช่
See you again. I just wanna hold your hand. Oh, feel it in the sun.
อ่ะตัวนี้
มีแบบบริงบริงนิดนึงอืม
ตัวนี้แบบ งุ้มงิมงุ้มงิมงุ้มงิมเออ
ยิ้มยิ้มมีอะไรมีอะไร
ส่วนใหญ่ได้มาจากไหนคะ
เป็นจริต
ส่วนใหญ่กางเกงที่ใส่แล้วคิดว่าพอดีกับตัวเองมันก็เป็นเกาหลีนี่แหละ
เกาหลีสายเกา
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าด้วยเรื่อง
สรีระเหรอ
<laughs> สูงแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
หุ่นไง
เออ
อ่าอ่าอ่า
ขาเขาเล็กไงเธอ
เออใช่ใช่
Hard to adjust now, cause you ain't around.
คืออย่างอย่างบ้านเราเนี่ยคือไซส์มันยังเรื่องเอวเรื่องความยาวมันยังน้อยปะคือถ้าอย่างไปซื้อที่อื่นเนี่ยมันจะมีเหมือน option แบบเอวเดียวกัน่แต่ความยาวเออ
ใช่ ใช่ ใช บางแบรนด์มีเรื่องความยาวด้วยซ้ำ
ความยาวขาเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม
สำหรับคนขายาวมากหรือยาวน้อยเออเขาจะมีให้เลือก
อืม
ถูก
เยอะ
อ่า
นี่งั้นถ้าเอาแบบคน เราว่าสำคัญนะถ้าสมมติเอายาวมากแล้วไปตัดอย่างเงี้ยทรงมันจะไม่สวย
ทรงมันจะเปลี่ยน
ใช่
มันอาจจะ
ไป
คือตรงปลายขามันจะแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นทรงสลิมใช่ตัดมาก็เต๋อพอดีไม่สวยอีก
เสื้อ
ก็ฝากไว้ด้วยเผื่อใครจะแบบสนใจทำแบบนี้เนาะให้มันมีที่เมืองไทย
จริงๆต้อง ถ้าซื้อเมืองนอกอาจจะไม่ค่อย
ต้องถามฟิฟซีซั่นจะสามารถทำอย่างนี้ได้ไหมคะ
พี่ต้องต่อขา <laughs> ต้องต่อขาให้
นี่ถ้าเกิดมีปัญหาก็ไปหาชีที่ร้านนะคะแล้วก็พาเธอชีไปเดินช้อปปิ้งแถวนั้นเธออยากได้ของไทยดีไซเนอร์เธอก็เดินไปสิคะสยามเซ็นเตอร์เธออยากได้ของ high brand เธอก็เดินไปสิคะ สยามพารากอน
อ่า
อยากได้ของเอิ่มแก่นแก่นก็ Fifth Season มีให้เลือกหมดทุกอย่าง
Another day.
When will I see you, see you, see you again? I just wanna hold your hand. I just wanna hold your. When will I see you, see you, see you again? Oh, I just wanna hold your hand. Another day.